สงครามความขัดแย้งในตะวันออกกลางจะยืดเยื้อต่อไปอีกนานแค่ไหน แล้วจะเสี่ยงขยายวงเป็นสงครามระดับภูมิภาคหรือไม่ เมื่ออิสราเอลนะคะเปิดฉากรบกับคู่อริรอบด้านภายใน 48 ชั่วโมง สุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้จะเป็นไปอย่างไรต่อไป เมื่อวันอังคารที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ อิสราเอลเนี่ยเปิดฉากโจมตีทางอากาศในกรุงเบรุตทำให้ผู้บัญชาการทหารระดับสูงของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์เสียชีวิต ซึ่งนี่คือการตอบโต้ของอิสราเอลจากเหตุการณ์โจมตีที่ราบสูงโกลันที่ทำให้มีวัยรุ่น แล้วก็เด็กเสียชีวิต 12 คนจรวดเนี่ยถูกยิงมาจากฝั่งของเลบานอนนะคะ แต่ว่าฮิสบอลเลาะห์เนี่ยไม่ได้ยอมรับว่าเป็นคนลงมือ ส่วนการโจมตีที่เบรุตเนี่ยเลบานอนบอกว่ามีผู้หญิงกับมีเด็กเสียชีวิตด้วย แล้วก็ทำให้อาคารพังเสียหายจากแรงระเบิด หลังจากการโจมตีครั้งนี้นะคะ กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ก็ตอบโต้ด้วยการยิงจรวดประมาณ 40 ลูกใส่อิสราเอลจนทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 คน แล้วก็บาดเจ็บไปอีกหลายคน สำนักข่าว Al Jazeera CNN แล้วก็ Reuters เนี่ยรายงานไปในทิศทางเดียวกันนะคะ โดยบอกว่าการโจมตีของอิสราเอลแล้วก็การตอบโต้จากฮิสบอลเลาะห์ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันแบบนี้ อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นในตะวันออกกลางปรากฏว่าไม่กี่ชั่วโมงต่อมามีข่าวออกมาจากกลุ่มฮามาสที่แถลงนะคะว่าอิสมาอิลฮานิเยผู้นำระดับสูงฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสได้ถูกลอบสังหารในกรุงเตหะรานของอิหร่าน โดยอิสราเอลเนี่ยไม่ได้ยอมรับซะทีเดียวว่าเป็นผู้ลงมือ แต่ว่าทั้งกลุ่มฮามาสแล้วก็อิหร่านเนี่ยปักใจเชื่อว่านี่คือฝีมือของอิสราเอลค่ะแล้วฮานิเยเขาไปทำอะไรที่อิหร่านนะคะ คือเขาเดินทางไปเข้าร่วมพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่าน ซึ่งเป็นพันธมิตรคนสำคัญของกลุ่มฮามาส แล้วก็แน่นอนว่านี่คือเรื่องใหญ่ เพราะว่าทั้งฮามาสแล้วก็ทางการอิหร่านเขากล่าวโทษอิสราเอลว่าเป็นผู้ลอบสังหาร ผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะคะ อย่างอายาโตลเลาะห์อาลีคาเมเนอีเนี่ยแถลงผ่านสื่อประกาศบอกว่าการล้างแค้นให้กับฮานิเยถือเป็นหน้าที่ของเรา แล้วก็เตือนไปด้วยว่าระบบไซออนิสต์อิสราเอลต้องได้รับการลงโทษที่รุนแรงจากการกระทำในครั้งนี้สำหรับฮานิเยเนี่ยนะคะที่ผ่านมาเขาก็มีบทบาทสำคัญในการเจรจาหยุดยิงในสงครามกับอิสราเอลแล้วก็เจรจาแลกเปลี่ยนตัวประกันด้วย ซึ่งแน่นอนว่าการตายของเขาทำให้เกิดความกังวลค่ะว่าการเจรจากับอิสราเอลอาจจะหยุดชะงัก
นอกจากผู้นำปีกการเมืองแล้วนะคะ อิสราเอลออกมายืนยันวันนี้ด้วยว่าผู้นำปีกทหารของฮามาส โมฮัมเหม็ดเดอีฟ ได้เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลที่เมืองขานยูนิส เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ว่าทางฮามาสเนี่ยยังไม่ได้ยืนยันข่าวดังกล่าว
แล้วคำถามต่อมาคือสงครามในครั้งนี้มันจะไปจบลงที่ตรงไหนนะคะ ทีนี้ย้อนกลับไปดูความเคลื่อนไหวของอิสราเอลสักหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เลยค่ะ มีภารกิจสำคัญของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลเดินทางไปทำเนียบขาวเพื่อไปพบกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ซึ่งการไปเจอกันครั้งนั้นเนี่ยก็มีการขึ้นกล่าวที่สภาคองเกรสด้วย แล้วก็การกล่าวครั้งนั้นปรากฏว่า ถูกบอยคอตจากสมาชิกเดโมแครตบางคนที่เขาไม่ได้สนับสนุนแนวทางของเนทันยาฮูค่ะแต่ว่านี่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญนะคะที่อิสราเอลต้องการแรงสนับสนุนจากพันธมิตรอย่างสหรัฐในห้วงเวลาที่อิสราเอลเองก็กำลังเผชิญกับแรงกดดันในประเทศของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจรจาที่ยังไม่ไปสู่ว่าจะหยุดยิงเมื่อไหร่หรือกระบวนการในการปล่อยตัวนักโทษก็ยังดูยืดเยื้ออยู่ส่วนสหรัฐเองแน่นอนค่ะถูกตั้งคำถามถึงความต่อเนื่องของนโยบายคือหลังจากที่เราทราบดีนะคะว่า พรรคเดโมแครตเนี่ยมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นเมื่อไบเดนประกาศถอนตัวไม่ลงเลือกตั้งแล้วก็ส่งกามาลาแฮร์ริสรับไม้ต่อแทนซึ่งแฮร์ริสเนี่ยออกมากดดันทันทีว่าให้อิสราเอลแล้วก็ฮามาสเร่งบรรลุข้อตกลงหยุดยิงเธอบอกด้วยนะคะว่าจะไม่นิ่งเฉยหรือว่าชินชากับภาพของเด็กที่เสียชีวิตรวมถึงความทุกข์ยากแล้วก็ความสูญเสียต่างๆจากสงครามในฉนวนกาซาแต่ว่าอาจารย์มาโนชอารีค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันออกกลางจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะมองบอกว่ามีช่วงเวลาที่น่าสนใจและต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่อันตรายช่วงเวลา3เดือนก่อนที่ไบเดนจะหมดอำนาจคือหมายความว่าอาจารย์มองแบบนี้นะคะว่าในเมื่อไบเดนเนี่ยไม่ได้ลงเลือกตั้งต่อแล้วแปลว่าต่อจากนี้ไบเดนก็จะสุดกำลังในการสนับสนุนเนทันยาฮู คือไม่ต้องสนใจแล้วนะคะว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในตำแหน่งต่อเพราะฉะนั้น3เดือนก็เอาให้สุดไปเลย ก็สอดคล้องกับแถลงการที่ไบเดนพูดนะคะเมื่อตอนพบปะกับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูบอกว่าสหรัฐจะยังคงสนับสนุนอิสราเอลต่อไปเพื่อรักษาความมั่นคงให้กับอิสราเอลรวมไปถึงการต่อสู้กับปรปักษ์อย่างอิหร่านแล้วก็กลุ่มย่อยๆที่เชื่อว่าอิหร่านอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นฮิสบอลเลาะห์ฮูตีหรือว่าฮามาสค่ะ แล้วก็การที่สหรัฐโจมตีกลุ่มติดอาวุธในอิรักในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับที่อิสราเอลโจมตีเป้าหมายในกรุงเบรุตของเลบานอนในสัปดาห์นี้ นี่ถือว่าเป็นสัญญาณนะคะว่าสหรัฐยังคงสนับสนุนอิสราเอลในการเปิดแนวรบพร้อมกันหลายจุดในตะวันออกกลาง ในขณะที่อิสราเอลเองก็เดินหน้าโจมตีกลุ่มฮูตีในเยเมนฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนแล้วก็ฮามาสในกาซาทีนี้อาจารย์มองด้วยนะคะว่าการที่กลุ่มตัวแสดงต่างๆที่ไม่ใช่รัฐอย่างฮามาสฮิสบอลเลาะห์แล้วก็ฮูตีสู้ไม่ถอยแบบนี้มันสะท้อนถึงโครงสร้างอำนาจที่เปลี่ยนแปลงไปในตะวันออกกลางแล้วก็อำนาจที่เสื่อมถอยลงของสหรัฐในภูมิภาคเรากำลังพูดถึงตัวละครใหม่ที่เข้ามาอยู่ในตะวันออกกลางซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามีบทบาทสำคัญอย่างมากเรากำลังพูดถึงจีนค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าจีนมีอิทธิพลมีบทบาทอย่างมากในภูมิภาคตะวันออกกลางนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้จีนเป็นกาวใจพาอิหร่านไปคืนดีกับซาอุดีอาระเบียแล้วก็ล่าสุดเนี่ยสามารถทำให้กลุ่มฟาตากับกลุ่มฮามาสที่เคยขัดแย้งกันมายาวนานในปาเลสไตน์มาจับมือกันได้ เกิดเป็นสันติภาพขึ้นมาได้ แล้วก็ยังมีสถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐหรือว่า USIP นะคะที่เขาพูดถึงยุทธศาสตร์ที่จีนใช้คือนอกเหนือจากจีนจะใช้ด้านการทูตสร้างเสถียรภาพแล้วจีนก็ยังใช้เรื่องของเศรษฐกิจค่ะอย่างเช่นความร่วมมือในเรื่องของการชวนให้เข้ามาใน BRICS นะคะขณะที่สหรัฐเองจะมียุทธศาสตร์เรื่องของการเน้นการใช้กำลังเช่นทางทหารแล้วก็การควบคุมสถานการณ์นั่นก็คือการใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนั่นเองนี่ก็เลยทำให้จีนค่ะได้รับความไว้วางใจอย่างมากในเมื่อเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้เลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นประเทศในตะวันออกกลางทั้งหลายก็เลยเปิดใจแล้วก็ไว้ใจจีนมากขึ้นนั่นเองจากนี้เราต้องจับตาดูกันต่อสำหรับสถานการณ์ที่คุกรุ่นในตะวันออกกลางค่ะโดยเฉพาะกับ3เดือนต่อจากนี้ว่าท่าทีของสหรัฐจะเร่งสุดตามที่ไบเดนอยากให้เป็นหรือว่ากำลังเสื่อมถอยเพราะว่ามีบทบาทของจีนเข้ามาแทนที่ค่ะ